ทำไมคนรวยมีบัตรเครดิตเยอะแต่ไม่เป็นหนี้ เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนรวยถึงมีบัตรเครดิตเยอะแต่คนจนกลับเป็นหนี้บัตรเครดิตทั้งที่อาจจะมีบัตรเครดิตไม่กี่ใบแค่นั้นเองวันนี้เรามาพูดถึงบัตรเครดิตกันหน่อยหลายคนบอกว่าบัตรเครดิตทำให้เป็นหนี้แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนมีดนะครับมีดถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำอาหารแต่ถ้าโจรเอาไปจี้เอาไปปล้นเราจะโทษมีดหรือว่าโทษโจรดีล่ะบัตรเครดิตก็เหมือนกันถ้าใช้ไม่เป็นมันก็เหมือนกับเอามีดมากรีดตัวเองแต่ถ้าใช้เป็นมันก็อาจจะเป็นเพื่อนแท้ทางการเงินเลยทีเดียวลองมาดูวิธีการใช้บัตรเครดิตให้เป็นประโยชน์กัน 1. จ่ายเต็มจำนวนทุกเดือนไม่ใช่แค่ขั้นต่ำเพราะอย่าลืมนะครับว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิต 16% เนี่ยสูงกว่าผลตอบแทนจากการลงทุนทั่วๆไปอีก 2. ลืมเรื่องการผ่อนบัตรเครดิตไปเลยไม่ต้องไปสนใจว่าเงินผ่อนบัตรเครดิตควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ไม่ต้องไปคิดว่าต้องรวมกับเงินผ่อนบ้านแล้วไม่เกิน 35-45% หรือว่าหักเงินผ่อนบ้านแล้วไม่ควรเกิน 15-20% เพราะเราควรจะต้องจ่ายเต็มจำนวนทุกเดือนอยู่แล้ว 3. ใช้บัตรเครดิตแทนเงินสดแล้วเอาเงินสดไปลงทุนแค่นี้เราก็ได้เงินมาทำงานแทนเราแล้วฟรีๆ 4. เลือกบัตรให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราเช่นอยากกินข้าวนอกบ้านก็หาบัตรที่ให้เงินคืนร้านอาหารเยอะๆ 5. อย่าลืมใช้สิทธิประโยชน์ของบัตรเช่นประกันเดินทางส่วนลดโรงแรมเพราะทั้งหมดนี้ฟรีนะครับจำไว้นะครับว่าบัตรเครดิตจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวร้ายแต่เป็นเครื่องมือทางการเงินที่ทรงพลังใช้เป็นก็เหมือนมีเชฟมือโปรมาทำอาหารให้ใช้ไม่เป็นก็เหมือนเอามีดมากรีดตัวเองแล้วคุณล่ะอยากจะเลือกเป็นเชฟหรือจะเป็นคนกรีดตัวเองมีเทคนิคการใช้บัตรเครดิตยังไงบ้างลองมาแชร์ในคอมเมนต์กันหน่อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับการเงินแบบนี้ทุกๆวันด้วยนะครับ